หลานรักหลานไม่อยากอยู่กับพ่อแม่งั้นหลานก็มาอยู่กับปูเ่เถอะข้าย่อมยินดีปริบัติใกล้ชิดท่านปู่อยู่แล้วเพียงแต่ท่านปู่อายุมากแล้วหากทําให้ท่านปู่ต้องเป็นกังวลอยู่บ่อยๆเช่นนั้นทั้งๆก็อากตันยูแล้วเด็กคนนี้ทั้งฉเฉลียวฉลาดแล้วยังกตันยูรู้เรื่องราวสมกับที่เป็นหลานฉันจริงๆในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วงั้นหลานอยากจะให้ใครมาเป็นพ่อล่ะ เธออยากให้ฉันไปเป็นพ่อเธอเหรอข้ามเวลามาดัดนิสัยคุณพ่อสุดเหี้ยวข้าคือเจียงหลีเดิมเป็นองค์หญิงใหญ่แห่งแคว้นต้าเฟิงแต่เมื่ออายุครบสิบห้าปีข้าได้ได้มาอยู่ในร่างของคุณหนูตัวจริงแห่งตระกูลเจียงที่เพิ่งถูกตามตัวกลับมาปี่เปลี่ยนเสื้อผ้าซะคุณผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะพาแกไปพบคุณท่านจัดการเนื้อตัวให้สะอาดหน่อยอย่าทำขายหน้าต่อหน้าคุณท่าน แต่สิ่งที่น่าขันก็คือผู้ที่เป็นคุณหนูตัวจริงแต่โดยกำเนิดกลับถูกคุณหนูตัวปลอมแย่งความรักทั้งหมดไปบ้านโนโอกเข้ากลุงใครใชใ้เธอกลับมาที่ตระกูลเจียงทำไมเธอไม่ตายอยู่ข้างนอกไปซะแต่แต่น,นี่มันบ้านฉันนะบ้านนี้ไม่ใช่ของเธอนะนังโง,ง่นังขี้เรไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกสาวข,ของคุณพ่อ,อคุณแม่ไ้ซันะ<ำ>ที่จะเอาคืนเหรอตายซะเถอะเกิดอะไรขึ้นอะ พ่อคะแม่คะพี่เขาบอกว่าหนูเป็นเด็กกำพา้าจะไล่หนูออกจากตระกูลเจียงแล้วยังตีหนูด้วย <Hey. S 1> อ่ะคะ่ะลูกเล่านะยึงกล้าโกหกอีกไมยคนพาแกกลับมาตั้งแต่แรกถั้งสกปรกทั้งเหม็นจะกับขอทานแะไม่ได้ไปแต่เล็บทักของเว่เอ,อ๋อแล้วยัมาดังใจเว่เอ๋ออีกพ่ oh, อคะแม่คะหนูหนูไม่ได้ทำปัมานี่หน่อยคุณผู้ชายเอาเด็กนี่ไปไว้ในห้องเก็บของงดข้าวงดน้ำให้มาได้ตาสว่างว่าฐานะตัวเองเป็นยังไง พ่อคะแม่คะทั้งทั้งผิดไปแล้วทั้งทั้งหิวหิวน้ำจังเลยเสือถึงร้ายก็ไม่กินลูกตัวเองคนที่มีจิตใจชั่วร้ายเหมือนงูพิษจะคู่ควรมาเป็นพ่อแม่ข่าได้อย่างไร บอกแล้วไงให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอยังจะใส่เสื้อข,ดขาดๆแบบนี้อีกยังเด็กบ้านี่ทำไมจูจ่ๆถึงได้น่ากลัวแบบนี้นะเโอ๊ยนี่เธอมังอาจคนใช้ไม่รู้จักที่ทำที่สูงกล้ามาสั่งค่ะขอไปพี่รองเมื่อก่อนฉันบอกพี่ เรื่องคิดจะให้เจียงถังถังคลุ้งทุ่งชนกับคุณชายสามของตระกูลเจ้าพี่คิดว่าอย่างไงบ้างคะนี่ยังต้องคิดอีกเหรอเด็กคนนี้ได้เกาะตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเจ้าก็น,นับว่าเป็นโชคของมันแล้วอีกอย่างฉันกําลังอยากได้สองโครงการในตระกูลเจ้าพอดีก็ถือเป็นการใช้ของให้ค้งค่าช่างเปิดโลกจริงๆโลกนี้มันมีคนที่น่าไม่อายแบบนี้ด้วยเหรอ ใครจะไม่รู้ว่าคุณชายสาบของตระกูลเจ้าเป็นคนโง่ถึงขั้นขายลูกสาวแท้ๆของตัวเองไปให้คนโง่คอยเลี้ยงต้คนดีๆเขาทำกันะ่ะฉันไม่ใช่คนดีพี่ชายเรื่องแย่ๆที่พี่ทำน้อยนักหรืองไงเพราะว่าพี่ดูแลตัวเองให้ดีดีกว่านะพวกแกจัดการแบบนี้แล้วเด็กมันเห็นด้วยไหมพ่อครับพ่อไม่ต้องห่วงแค่เด็กคนนึงจะไปเข้าใจอะไรต้องเห็นด้วยอยู่แล้วข้าไม่เห็นด้วย ไม่มีมารยาทแกมีสิทธิมาสอนที่นี่หรือไงและแกใส่เสื้อผ้าบ้าบออะไรของแกทำฉันขายหน้างจริงใส่แบบนี้ยังดีกว่าเสื้อผ้าขาดขาดที่ท่านให้ข้าเสียอีกแล้วก็เห็นได้ข้าถึงไม่ควรพูดพวกท่านเชื่อเรื่องเล่าลือกับขังข้าและยังไม่ให้ข้าได้กินอะไรทำให้ข้าตกระกรมลำบากหรือว่าพวกท่านยังคิดจะปิดปากข้าต่อเหรอ เสือถึงร้ายก็ไม่กินลูกตัวเองพวกท่านทำกับลูกแท้ๆตัวเองได้อย่างไรมาเป็นพ่อแม่คนได้อย่างไรแกกล้าพูดแบบน,นี้กับฉันเหรอแกพอแล้วพูดแต่เรื่องไม่ดีเอ้ยป้าก็ขมขู่การศึกษาเขาแกะ่ะขอโทษครับพ่อ ท่านปู่หลานมีเรื่องอยากพูดกับท่านเด็กคนนี้อายุยังน้อยกลับคมมารมณ์ได้ดีบริยาทเรียบร้อยตามแบบแผนว่ามะมีดาเมตตาลูกย่อมกระตันอยู่ในเมื่อพ่อของถังถังไร้ซื้อเมตตาถัางถังจึงอยากขอร้องท่านปู่หาพ่อใหม่ให้ถังถังได้หรือไม่ เด็กคนนี้พูดจากล้าหาญเฉียบคมมารยาทยังไม่เป็นรองใครมีเขาลางตอนชั้นวัยหนุ่มๆเลยนี่แกมันล้นเดรกคนเลี้ยงเสียเข้าสุขฉันเลี้ยดูแกให้มีที่อยู่ที่กินแม้แต่เราจะเปลี่ยนห่อใหม่แกก็ยังทำได้ลงคอดีถ้าแกไม่อยากอยู่ตระกูลเสียงต่อแล้วก็ใส่ขวกลบกับไปบ้านนอกซะไปฉันว่าแกคงจะเป็นโรคประสาทไปแล้วจริงๆดีไม่ต้องไปที่ตระกูลเจ้าละแกไปโรงพยาบาลจิตเวชเช็คสมองหน่อยดีกว่าแกมากกว่าที่ต้องไปเช็คสมอง นีมนี่ลูกสาวแท้ๆของพวกแกหายตัวไปตั้งหลายปีไม่ง่ายกว่าจะตามกลับมาได้พวกแกไม่คิดจะชดเฉยความรักที่หายไปแล้วยังย้ำเกียรดเขาแบบนี้แกไม่สมควรเป็นพ่อคนหลานรักหลานไม่อยากอยู่กับพ่อแม่งั้นหลานก็มาอยู่กับปูเ่เถอะ ข้าย่อมยินดีปริบัติใกล้ชิดท่านปู่อยู่แล้วเพียงแต่ท่านปู่อายุมากแล้วหากทําให้ท่านปู่ต้องเป็นกังวลอยู่บ,บ่อยๆเช่นนั้นทั้งถังก็อกตันยูแล้วเด็กคนนี้ทั้งเฉลียวฉลาดแล้วยังกตันยูรู้เรื่องราวสมกับที่เป็นหลานฉันจริงๆในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วงั้นหลานอยากจะให้ใครมาเป็นพ่อละ อะไรนะเธอเธออยากให้ฉันไปเป็นพ่อเธอเหรอหลอหล,ลนานแน่ใจเหรออืมฉันนี่เข้าใจเรื่องจริงๆเลือกเขาที่เป็นพ่อใครไม่ได้ที่สุดพี่ชายฉันเป็นเธอผู้ชายเสยเพลที่โด่งดังระวังนะเขาดื่มเหล้าเยอะแล้วจะเอาเธอไปเป็นอาหารจระเข้เฮ้ยดิเสเพลเหรอเลือกแล้วก็อย่าเสียใจทีหลังถึงตอนนั้นจะร้อ,รองไห้มาขอร้องฉันก็แล้วกัน นายประสาทหรือเปล่าเนี่ยเขายอมให้ฉันเป็นพ่อจะมาขอท้องเด็กอย่างนายทำไมกันเล่าฮะพี่มาลูกรักมาหาพ่อนี่มาโอ้โหโอ้โหลูกรักแม้พ่ออย่างฉันจะดูเชื่อถือไม่ได้แต่ว่าไม่มีวันทําเรื่องทุเรศยกลูกให้กับคนง่งไปคอยเลี้ยงต้อยหรอกนะยิ่งก็ไม่มีวันโยนลูกให้เจรเข้กินไปเถอะกลับไปมีความสุขที่บ้านกันเถอะนะเจ้าค่ะโอ้โหมากินข้าว ได้ลูกสาวมาฟรีๆมีความสุขอฮ้อเด็กเกเรนี่จะเลี้ยงลูกได้ดีไหมนะทังๆพ่อสงสัยนิดหน่อยนะทำไมลูกถึงเลือกให้พ่อเป็นพ่อล่ะเพราะว่า ใครจะไม่รู้ว่าลูกชายสามของตระกูลเจ้าเป็นคนโง่ถึงขั้นขายลูกสาวแท้ๆของตัวเองไปให้คนโง่คอยเลี้ยงต้อยคนดีๆเขาทำกันเหรอสเสด็จพ่อเสด็จพ่อนับจากนี้ไปลีเอ๋อของข้าไม่ใช่เด็กน้อยแล้วเพราะว่า นับจากวินาทีที่ข้าได้พบท่านข้าก็รู้สึกว่าท่านควรเป็นพ่อของข้าเอ๊ะเอ๊ะเอคารวาท่านพ่อโปรดนับคํานับของลูกด้วย<อ>ในโลกที่มีผู้คนไม่คุ้นตายัางได้พบคนที่คล้ายกับท่านคอยปกป้องข้าและรักข้าลูกซึ่งโชคดีเสียจ,จริง อยลูกรักลูกรักรีบลุกขึ้นรีบล,ลุกขึ้นมาทำไมยังเอาหัวคขกอ,อยู่อีกล่าท่านพ่อดีกับข้าข้าต้องคำนับท่านเป็นเรื่องที่สมควรทำไอสองคนผัวเมียมันใจร้ายจริงๆดูมันรักสมองเด็กจนกลายไปแบบนี้ไปแล้วซีเซนไปให้คนซื้อเสื้อผ้าให้ลูกสาวฉันห้าร้อยชุดเลยไม่สิพันชุดไปเลยแล้วก็ไปเตรียมห้องไว้พรุ่งนี้ให้อินทีเรียรีนเวทให้เป็นห้องเจ้าหญิงลูกรักือ mm. พ่อจะบอกให้นะ ลูกเป็นลูกสาวของเจียงสวินต่อไปนี้ลูกอยากทําอะไรก็ทําเลยนะต่อให้ลูกจะก่อเรื่องใหญ่โตแค่ไหนพ่อก็จะจัดการให้ต่อไปไม่ต้องระแวงระวังแบบนี้อีกแล้วเข้าใจไหมอืมท่านพ่อท่านเป็นท่านพ่อที่ดีที่สุดในใต้ล่ะอืลูกรักของพ่อ จะเปลี่ยนแปลงไปแต่หลังจากผ่านมานับพันปีกฎของตระกูลใหญ่ยังเ็กเช่นหนังราชสำนักท่านเจียงยังคุมอำนาจเด็ดขาดในตระกูลเจียงผู้ใดเป็นที่ชอบอกชอบใจของเขาผู้นั้นก็จะได้เป็นผู้สืบทอดอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ในเมื่อข้ามาแล้ว ตระกูลเจียงจะตกเป็นของผู้ใดมีแต่ข้าเท่านั้นที่มีอำนาจตัดสินใจท่านพ่อพวกคนต่างหัวราย้อว่าท่านนั้นเสเพลำคำขันว่าท่านไรค่าแต่ข้าจะพาท่านขึ้นไปยังจุดสูงสุดแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งเองผู้ชนะย่อมเป็นราชา <cùng> คุณหนูคะมาคะ่ะกินผลไม้หน่อยคะ่ะขอบใจลีเซนดีเซนจริงสิหลายวันมาน,นี้ทำไมถึงไม่เห็นท่านพ่อเลยล่ะจะไปไหนได้ล่ะคะถ้าไม่ใช่เที่ยวพับอู้ <laughs> เล่นไพ่ฮ้อะ <laughs> ก็แข่งรถสิ่งแล้วก็แข่งมา้าหลายปีวันนี้คุณชายยังลงไหลได้จอระเข้จะสนจะจระเข้อะไรกันคุณหนูโถ่เฮ้ยวันวันคุณชายไม่เอาคารเอางานพวกเราร้อนใจจะแยะ่แต่ว่าไม่มีใครจัดการเข้าได้เลยลิซันลิซันข้าจะบอกให้นะตอนที่เจ้าจะท่านพ่อค่าก็พูดสิ่งนี้กับเขา อคุณหนูฉลาดนะคะแผนนี้ของได้ผลกับคุณชายาจะไปเดี๋ยวนี้เลย <c oughs> คุณหนูร้องไห้หนักมาหลายวันเขาน่าจะเพราะคิดถึงบ้านคุณรีบไปดูเถอะคะ่ะถึงบ้าบออะไรมีแต่เสือสิงกระทิงแรดมีอะไรให้น่าคิดถึงอ่ะ โตโทรลูกรักของพ่อลูกลูกเป็นอะไร <c oughs> ท่านพ่อ,อไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่รอม้องพูดกับพ่อสิเป็นอะไรเอออยากได้กระโปรงใช่ไหมหรือว่าอยากออกไปเที่ยวงั้นพ่อให้รีเซนพาไปเที่ยวสวนสนุกดีไหมทําไมไม่เป็นท่านพ่อที่พาข้าไปสวนสนุกล่ะเจ้าคะคือว่าหลักๆพ่อก็ ยุ่งยุ่งอะไรเหรอเจ้าคะรถสปอร์ตผับบารหรือว่าไพ่นกกระจอกข้ารู้ในใจของท่านพ่อมีความสุขกับพวกรถสปอร์ตมากกว่ามาอยู่กับถังถังอยู่แล้วเออไม่ใช่ไม่ใช่พวกรถสปอร์ตมันมันก็เป็นของนอกกายถังถังต่างหากสำคัญที่สุดนะ ไม่เชื่อเมื่อวานข้าอยากดูรถท่านพ่อคุณลุงยาไม่ให้ข้าดูเขาบอกว่านี่คือลูกรักของท่านห้ามให้คนนอกแต่ต้องอ่เออ listen ไปเอารถสปอร์ตของฉันไปขายซะค่ะทาัทางลูกดูนะพวกรถสปอร์ตอะไรนั่นไม่สำคัญสำหรับพ่อเลยนะรถสปอร์ตของฉันรุ่นลิมิเต็ดทั้งนั้นเลยอ จอระเค่พ่อสนใจแต่จอระเค้ที่ชื่อเจ้าคิวตี้หรือว่าถังถังน่ารักสู้จอระเค่ไม่ได้เจ้าคะเอา,เอา,เอาจอระเค่ฉันไปขายซะไปค่ะแล้วก็ร้านเหล้าไพ่นกกระจอกข้ารู้ตอนที่ท่านพ่อเล่นของพวกนี้<อ>ก็มีความสุขกว่าอยู่กับทังถังเ,เจียงเย่เอ๋อบอกว่าข้าเป็นเด็กที่ไม่มีคนชอบไม่มีใครเอาหรือว่าท่านพ่อก็ไม่ชอบข้าแล้วหรือเจ้าคะ แด็กคนนี้ไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่ฉันพาเขากลับมาแล้วไม่สนใจมันก็คงไม่ค่อยถูกไปขายร้านเหล้าฉันซะไพนก,กระจอ,อกก็ทิ้งด้วยเลยแล้วก็ฆ่าเจ,จ,จระเข่ตัวนั้นเอาเนื้อมาตุนให้ลูกสาวฉันกินเนาะค่ะข,ขอบคุณท่านพ่อลูกรักของพ่อลูกทำไนคนอื่นไปได้ดูสิ ร้องไห้ต้องนานจนตาบัวหมดแล้วพ่อไปเอาผ้าร้อนมาประครบให้ประครบเสร็จเนื้อก็เสร็จพอดีอืมอืมต้องให้คุณหนูพูดสักหน่อยถึงจะจัดการรัสปอรอยกับจระเข้เขาคุณชายได้คุณชายว่าต่างหลายครั้งคุณชายไม่แม้แต่จะฟังครั้งนี้ได้ผลคุณชายคงกลับตัวกลับใจแล้ว ไม่ง่ายกว่าที่ฉันจะเลี้ยงเจลาเค่มาจนโตคุณชายคะคุณผู้หญิงโทรมาบอกว่าคุณท่านอยากเจอคุณหนูให้พวกคุณมปกินข้าวด้วยกันคะ่ะให้เข้ารอไปก่อนวันนี้ฉันจะต้องกินเนื้อเจลาเค่นี้ก่อนสิมาอ่ะนี่ถังๆกินสิ อ hmm. จระเคของฉันอืมอร่อยหอมแต่ไม่เลี่ยนแล้วก็หนึบกำลังดีทงัทงถังลูกรียบชิมสิอร่อยนะเจ้าคะสมกับเป็นท่านพ่อของค่าแม้แต่เลี้ยงจระเค้ยังอร่อยแบบนี้เลยอย,อยู่แล้ว จะ่ด้ค่ของพ่อให้อาหารด้วยกุ้งและปลาสดจากบ่อทุกวันต้องว่ายทวนน้าในบ่อระบนิเวสองกิโลทุกวันด้วยนะแต่ว่าพวกเราไม่ไปกินข้าวที่บ้านท่านปู่ท่านปู่จะโกรธหรือไม่จะโกรธหรือไม่โกรธก็เรื่องของเขาถึงยังไงเขาก็ไปสนพ่ออยู่ดีช่างถือหน้ามาทังถัง,นะง,งกินสินี่ไงหัว <laughs> มาให้ฉันรอเหรออาสินอาจจะมีธุระต้องทำมันจะมีธุระอะไรได้ไม่ดื่มเหล้าก็ไปเที่ยวไม่ก็เอาแต่ยุ่งอยู่กับพวกจระเข้บ้าๆนั่นคุณชายใหญ่มาแล้วค่ะแกยังรู้จักมานะ ขอโทษท่านปู่ถัง,งไม่ดีเองเจ้าค่ะท่านพ่ออยากให้ถังงมีความสุขเลยฆ่าจระเข้ที่เขาเลี้ยงเอาให้ถังงกินถังงชอบกินก็เลยมาช้าเจ้าค่ะนี่ฉันหูวแววเหรอจอระเข้เป็นด่างแก้วตาดวงใจของไอเด็กเสเพลนี่เขากลับฆ่าทิง้งงั้นพวกหลานกินจระเข้หมดแล้วเหรอ,อยังเจ้าค่ะท่านพ่อฆ่าจระเข้ทีหมดเลยยังเหลืออีกเยอะเจ้าค่ะเอามาสิเอาเนื้อจอระเข้มา ฉันก็อยากกินเหมือนกันตอนนั้นเป็นเพราะจอรเคบ้าบ้าๆนี่ไอ้เด็กนี่ทำฉันหัวเสียจนเจ็บตาไปหลายวันคราวนี้ฉันจะขอชิมเนื้อจอระเขคของเขาหน่อย อร่อยจริงด้วยจระเข้เนี่ควรค่าตั้งนานแล้วฮะฮะท่านปู่ท่านพ่อไม่ได้แค่ค่าจระเข้นะเจ้าคะท่านพ่อ,อยังทิ้งเหล้าทิ้งไพ่นกกระจอกแล้วขายรถสปอร์ตไปจนเกลี้ยงหมดเลยเอาเงินที่ได้มาซื้อกระโปรงให้ถังถงหออะไรเนอะเฮ้เด็กเกเรนี่กลับตัวกลับใจแล้วจริงๆเหรอเองถังๆมาๆมามา ปู่นะมีงานให้หลานทำขอแค่หลานทำสำเร็จปู่จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้หลานงานอะไรเจ้าคะหลานดูพอ่อหลานสิดูสินั่งก็ไรมารยาทยืนก็ไรสง่าราศีไม่มีเขาความเป็นตระกูลเจียงเลย <c oughs> อาทิตย์นอะเป็นงานวันเกิดปู่ขอแค่วันนั้นหลานถ้าไม่พ่อหลานโผลมาแบบเป็นผู้เป็นคนก็พอปู่จะยกบ้านพักตากอากาศวินเทียให้หลานเลย บ้านพักตากอากาศอื่นเชี่ยนั่นมันครหานมูลค่าห้าพันล้านเลยนะโนหมนว่าท่านปูจะสนใจท่านพ่อยิ่งนะนี่เป็นโอกาสที่ดีไม่มีปัญหาเจ้าค่ะให้เป็นหน้าที่ข้าเองเฮ้ย hey! ไม่มีทางเจียวสินขอพูดไว้ตรงนี้ต่อให้ฟ้าถลม่มต่อให้ผมต้องกระโดดลงไปผมก็ไม่มีวันยอมลูกรักถ้าถ้ายืนนี้พพอต้องฝึกนานแค่ไหนอ๋อ <c oughs> ฝึกมารายาทท่าทางต้องค่อยเป็นค่อยไปท่านพ่อท่านเพิ่งจะเริ่มเองข้าว่านะท่านรอสักครึ่งชั่วยามเถิดครึ่งชั่วยามเหรอ,อค,รครึ่งชั่วยามนี่นานแค่ไหนอ่ะเออคุณชายคะครึ่งชั่วยามก็คือหนึ่งชั่วโมงคะ่ะหนึ่งชั่วโมงอ๋เอเฮ้ยอ๋อห้ามขยับยืนให้ตรง จะทำการใหญ่ใจก็ต้องนิ่งท่านพ่อแผนการยึดครองตำแหน่งเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปเฮ้คิดไม่ถึงจริงๆว่าพ่อแกจะชอบเจียงถังทางขนาดนั้นถ้ารู้แต่แรกคงไม่ให้เธอไปอยู่กับเจียงสวินกลายเป็นไปช่วยมันฟรีๆหนูว่านะคุณพ่อเขาลองผิดไปช่วย,วยคณะย้เออเก่งกว่าเจ้ยถังถังเป็นร้อยเท่าอืมราง,งานเลงวันเกิดคุณพ่อในอาทิตย์หน้าให้ย้เออไดโด,ดเด่นกว่าจะต้องกลบเจ้ยถังถังมิดแน่นอนย้เออ หลานเตรียมของขวัญอะไรไว้จ้ะแม่ครับคุณพ่อ<ะ>ชอบพวกวัฒนธรรมของราชวงศ์ต้าเฟิงที่สุดครั้งนี้ผมตั้งใจซื้อน้ตเพลงของราชวงศ์ต้าเฟิงมาในราคาสูงลิ่วแมโน้ตจะขาดหายไปบ้างแต่องค์หญิงใหญ่เจียงหลีแต่งขึ้นเองถึงตอนนั้นให้ย่อยเอ๋อเล่นเพลงนั้นในงานวันเกิดเป็นของขวัญครับดีของขวัญอันนี้ดีเรียกได้ว่าคงถูกใจคุณท่านเลยละ เยเอ,อ๋อหลานต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะถ้าหลานทำสำเร็จปู่ของหลานจะต้องเห็นความสำคัญมากกว่าเดิมคุณย่าคะคุณย่าไม่ต้องห่วงหนูจะไม่ทําให้ทุกคนผิดหวังคะ่ะเจียงถังถังฉันจะต้องเหยียบแกให้จมดินให้ได้ลูกรักเป็นยังไงตั้งแต่หัวจะรดเท้าพ่อหล่อไห,เหมเท่ไหมหล่อจริงๆริง ดูเหมือนยังขาดอะไรไปนิดหน่อยยังขาดเหรอท่านพ่อข้าว่าท่านยังต้องปรับอีกนิดหน่อยนะฮะเจ้าเด็กนี่ยังไม่มาอีกไม่รู้ว่าจะฝึกออกมาเป็นยังไงคุณชายเฉินงานเลี้ยงจะเริ่มแล้ว ทำไมยังไม่เห็นคุณชายใหญ่ตระกูลเทียงอีกล่ะคะช่วงนี้พี่ชายผมยุ่งกับการฝึกมารยาทเกรงว่าคงฝึกจนเข้าเส้นจนลืมเวลาไปแล้วคุณชายใหญ่จะสามเอยู่แล้วตำแหน่งคุณชายเจ้าสำราญในเมือนจริงนี่เขาไม่เป็นรองใครยังต้องฝึกมารยาทพยายามจะเป็นแต่เป็นไม่ได้ใครๆก็รู้ว่าคุณชายเจียงชอบแบบชิวๆเสื้อลายดอกใส่สร้อยทองเส้นใหญ่ต่างหูคู่เล็ก ฉันอยากจะรอดูเขาใส่ชุดสูททางกันจะเป็นแบบไหนกันจะเป็นแบบไหนได้คงออกมาตลกมากกว่ามีถังถังอยู่ไอ้เจ้าเด็กเกเรคงไม่กล้าทำอะไรมั่วซั่วเจียงสวินคุณหนูเจียงมาถึงแล้ว And I pray all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it, anything. So I'ma just keep. Up.